สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel วันนี้เรากลับเข้าสู่ Trailmaker อีกครั้งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราห่างหายกับเกมนี้มานานนะฮะ เพราะว่าเราเราเน้น Scrap Mechanic อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุด ซึ่งเราจะมาโชว์สองลำด้วยกันนะฮะ นี่อย่างที่เห็นฮะ เรือลำแรกที่เราที่ข้าพเจ้านั่งอยู่นะฮะ ก็คือเรือลาดตระเวนของอังกฤษนะฮะ HMS Peacock นั่นเองนะฮะ นี่บอกได้เลยว่าสวยมาก ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ชายฝั่งอยู่นะฮะ ตอนนี้ก็รออากิโอเอาอีกสิ่งประดิษฐ์หนึ่งขึ้นมาโชว์กับเรานะ เอ๊ะ เห็นอะไร no มาแล้วงอแมนด้วย เราเจอกับอากิโอเออากานะนะฮะ กับอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ของเราในวันนี้นะฮะ นี่ อันนี้ก็คือ uboat u ห้าห้าเจ็ด นะฮะ อากิอธิบายหน่อยได้ไหมว่า HMS Peacock เนี่ย มีความสำคัญอย่างไรบ้าง
ไม่ได้อ่านครับ
เฮ
เห็นมันีเท่ก็เลยสร้าง
ย เฮียข้าอธิบายไม่ถูก
ไอ้กีเป็นคนแบบนี้แหละ
บางครั้งก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันว่าคือคือประมาณว่าพออากิสร้างเสร็จปุ๊บเราถ่ายเลยนะครับประมาณนี้ โอเคก็อธิบายง่ายๆก็คือว่า HMS Peacock เนี่ยเป็นเรือลาดตระเวนนะฮะขนาดเล็กใช่ไหม
เล็กกว่า
เออขนาดเล็กเนาะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเรือล่าล่าเรือดำน้ำก็ได้นะ
ซึ่ง ก็อย่างที่เห็นอันนี้จะติดตั้งป้อมปืนหนึ่งกระบอกนะที่ด้านหน้าเรืออย่างเดียวนะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เสริมไอตัวตะขอเกี่ยวอันนี้เอาไว้ทำอะไรบ้าง
เห็นเห็นในโมเดล War Thunder มันเหมือนเอาไว้ยาเป็นไอเรือฉุกเฉินอะ
ไออ๋อเรือชูประมาณเรือชูชีพปะประมาณนั้นปะ
เออใช่เรือชูชีพ
อ๋อเป็นเป็นที่แขวนเรือชูชีพนะอันนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าพวก utility อื่นๆนะฮะซึ่งเราอันนี้เราประกอบขึ้นมาให้ รูปร่างดีไซน์ค่อนข้างใกล้เคียงนะฮะประมาณนี้โอเค
ยิง
ฮ่า Holy shit ใจเย็นๆนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราเฮ้ยถึงเวลาออกเรือแล้วนะบาย ซึ่งวิธีการควบคุมเรือลำนี้นะฮะ เราก็ทำการตั้งค่าไว้แล้วนี่อย่างที่เห็นข้างบนเลย
พี่โจลองกด shift ครั้งเดียวก่อนกด shift แล้วปล่อย
กด shift จะปล่อยใช่ไหมอ๋อ โอเค
พี่โจจับความเร็วก่อนความเร็วเท่าไหร่
ความเร็วตอนนี้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าพี่โจกดกด shift ค้าง
สี่สิบครั้ง อ๋อ ตอนนี้ความเร็วประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ๋อ มันมี
เฮ้ยเร็วกว่า uboat อีกนะเนี่ย
มีสองฟังก์ชันใช่ไหมอันนี้ก็คือ ก็คือกด shift ครั้งแรกเป็นการเหมือนกับสตาร์ทเครื่องก็จะเป็นความเร็วประมาณแบบเกียร์หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆ เกียร์หนึ่งก็คือที่ สี่สิบ กิโล แล้วก็ กดค้างไว้ กดค้างไว้คือแบบเราเหยียบอ่ะ เราเหยียบคันเร่งต่อเนื่องอ่ะ ก็จะกลายเป็น เอ่อ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นี่ อันนี้เราวิ่งเทียบกับ uboat นะฮะ แอบเร็วกว่านิดนึง แอบเร็วกว่านิด
ไม่ใช่แอบหรอกอ่ะเร็วกว่าด้วย
เร็วกว่าด้วยใช่ไหมโอเค
พี่โจจะออกขอบ
เดี๋ยวเรา
map แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ คืออย่างที่ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ ใครที่ยังไม่ทราบว่าเกมนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็คือเกมนี้ก็คือ เกมแนวสร้างๆเหมือนกันคล้ายๆ Scrap Mechanic นะฮะ เพียงแต่ว่าเขามีน้ำมาให้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถสร้างรถสร้างเรือสร้างเครื่องบิน สร้างอะไรก็ตามนะฮะที่เราสามารถสร้างได้แต่ สเกลเนี่ยก็จะเล็กกว่านะฮะ เล็กกว่า Scrap เยอะนะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วสามารถออกแบบได้โอเค มันก็โอเคในระดับหนึ่งโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาดูป้อมปืนกันนะฮะ ป้อมปืนเราสามารถ นี่ ยกขึ้นยกลงได้ แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้นะฮะ กด space ยิงใช่ไหมอันนี้
ใช่
อันนี้กด space นี่
อันนี้เป็นปืนกลนะ
เนี่ยก็คือยิงได้นะฮะ ก็คือเราสามารถ
ปักซุ่มโจมตี
เฮ้ยหลบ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  งอเฮ้ยเรือเอียงเรือเอียง โอเคได้อยู่
ปล่อยมันเยียงไปแล้วเกมพี่โจอากิดีไซน์มาดีอยู่แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็คือเราสามารถขับเรือ ลาดตระเวนลำนี้นะฮะ แล้วก็ยิงศัตรูได้นะฮะ ก็คือสามารถควบคุมได้เพียงคนเดียวนะฮะแต่จริงๆตอนแรกอากิออกแบบไว้ไว้สองสองคนใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ปรับแต่งให้มันเป็นคนเดียว
อ่า
ยิงเพื่อ อ่าจมอ้าวกระเด็นเลยเอ้า
ดำน้ำหนีแล้ว
เอ้าเอ้าลอยลอยไปไหนฮัลโหลอ๋อนั่นไงเห็นละ เรือคว่ำอยู่นะฮะนี่อารมณ์ประมาณแบบอะไรนะ อารมณ์ประมาณเหมือนใน World of Warship นะฮะที่ว่าพอเรือเราจมปุ๊บเรือมันก็จะหงายท้องอย่างที่เห็นนะเหมือนเด๊ะเลย
มาพี่โจจะไปรับ นะเอออยู่บนนั่ง
ไว้ยัง
อยู่บนนั่งได้สองคน
โอเคครับก็หลังจากเรารีวิวไปแล้วอย่างรวดเร็วนะฮะต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดู uboat ของเรากันนะฮะ จงขึ้นมา นี่ อย่างเท่บอกเลย เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือ uboat
เปลี่ยนเป็นกลางวันก็ได้นะ
U ห้าห้าเจ็ด นะอ้าวเปลี่ยนเป็นกลางวันเหรอเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะรับบทเป็นพระเจ้าแห่งโลกใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืนภายในสาม สอง หนึ่งปิงนี่ครับเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยงงสิ เฮีย เป็น เรือซากเรือเป็นผงไปแล้วครับเรียบร้อยนี่ดูจากส่วนประกอบภายนอกสักก่อนนะฮะสุดยอดมากถ้าน้องๆเคยดู Trailmaker ครั้งหนึ่งที่เราทำอ่า เรือดำน้ำรูปปลานะฮะก็จะพอพอทราบดีนะฮะว่า ว่าหลักการของการสร้างเรือดำน้ำเป็นยังไงนะฮะเอออันนี้ก็จะติดตั้งในส่วนของทุ่นที่อยู่รอบๆนะมันจะมีทุ่นที่เป็นลอยปกติกับทุ่นที่สามารถควบคุมการจมได้บอกไว้ก่อนนะฮะว่าการสร้างเรือดำน้ำเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆนะเออเพราะมันต้องคิดเรื่อง balance คิดเรื่องน้ำหนักคิดเรื่องการสมดุลอีกนะฮะซึ่งอากิทำสำเร็จแล้วนะนี่ก็จะเป็นเรือลำน้ำอย่างที่
เหนื่อยหน่อย
ใช่ นี่ก็คือดูจากภายนอกเนี่ยก็จะมีในส่วนของป้อมปืนป้อมปืนหลักตรงนี้นะฮะแล้วก็ป้อมปืนรองข้างหลังนี้ นะฮะอันนี้คือหันซ้ายหันขวาได้ใช่ไหมหรือว่า fix ไว้
มันได้เนี่ยพี่โจก็
หันได้
ขับขับกดขับดิมันนั่งได้อีกคนนึง
อ๋อโอเคเดี๋ยวดูกันนะ นอนั่งได้
กด A กับ D W อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะนะอ๋อเนี่ย อ๋อเห็นละ เชดได้อยู่ เนี่ยคุณผู้ชมเราสามารถหันป้อมปืนได้อย่าง ค่อนข้างอิสระนะฮะนี่แล้วเราก็กด spacebar ในการยิง อ๋อเป็นป้อมปืนเล็กๆเนี่ยคุณผู้ชมนี่อ่าตัวอีกตัวช่วยหนึ่งในการทำให้เรือดำน้ำสามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้เนี่ยมันอยู่ที่อ่ากำลังส่งด้วยส่วนหนึ่งนะฮะนี่ต้องมาดูข้างหลังอันนี้อากิได้ทำการติดตั้งในส่วนของอ่าตัว turbine นะฮะด้านหลังติดไว้สามเครื่องนะฮะพร้อมกับตัว หางเสือนะฮะสี่ตัวซึ่งเป็นหางเสือแบบ power นะฮะอันนี้ซึ่ง ซึ่งข้อแตกต่างจากอ่าหางเสือปกติก็คือว่ามันจะทำให้การหันอะไรอย่างเงี้ยทำได้ง่ายขึ้นทำได้เร็วขึ้นนะฮะเออ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของไอตัวแกนหมุนขนาดใหญ่นะฮะของข้างหลังเลยแล้วก็ต่อต่อกับท่ออีกทีหนึ่ง ซึ่งลักษณะท่อที่เห็นนะฮะก็จะคล้ายๆกับ scrap mechanic ตรงที่ว่ามันจะคล้ายๆกับท่อแป๊บอย่างที่เห็นนะฮะก็คือส่วนประกอบของ uboat อย่างที่บอกนะฮะก็คือมันจะ รูปร่างมันก็คือแบบต้นแบบเรือดำน้ำเลยก็ว่าได้นะฮะ
เออโทษที
อ้าว อ้าว <laughs> what ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของทุ่นลอยน้ำแบบ ทุ่นทุ่นลอยแบบ fix ไว้นะก็คืออ่าตัว medium pontoon นะฮะ ก็คือตัวตัวปานกลางเนี่ยมันจะช่วยให้เรา อ่ายกน้ำหนักยานพาหนะของเราให้สามารถลอยเหนือน้ำได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะฮะใช้ได้อยู่แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ฮะ อ่านว่า buoyancy control device นะฮะก็คือแปลตรงตัวเลยว่าเป็นอุปกรณ์ควบคุมการลอยนะฮะ สามารถกดขึ้นลงเนี่ยเพื่อควบคุมการลอยของยานพาหนะของเราได้นะฮะก็คือถ้าเราอยากจะให้จมเนี่ยก็กดลงต่อมาเนี่ยก็จะมีในส่วนของนี่ อ่า simple tail fin นะฮะ Tail fin แปลว่าอะไร tail fin มันเป็นมันคือหางเสือที่อยู่ตรงท้ายตรงด้านหลังของเครื่องบินนะฮะแต่ว่าเราก็เอามาประยุกต์ได้กับยานพาหนะอะไรก็ตามนะ ที่เราต้องเคลื่อนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงแบบอิสระนะฮะโอเค ซึ่งบอกได้เลยว่าไอตัวตัวช่วยตัวเนี้ย สามารถทำให้อ่ายานพาหนะของเราเคลื่อนที่ได้ดีทั้งในอากาศแล้วก็ใต้น้ำด้วย
เพราะว่าใช้ฟิสิกส์เดียวกัน
ใช่ใช้หลักฟิสิกส์เดียวกันนะ ซึ่งก็สะดวกดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าไฟ เนี่ย headlamp นะฮะ ไฟก็คือเราสามารถเปิดปิดได้เนี่ยกดเลขหนึ่ง นะฮะประมาณนี้โอเค แล้วก็มี piston นะฮะ นี่บอกไว้ก่อนเกมนี้มี piston นะฮะ ก็คือก็คือหลักการคล้ายๆ Scrap Mechanic แหละนะฮะ ก็คือทำให้ยืดหดยืดหดได้ ไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียวนะ ภายในก็มีนะฮะ เนี่ยถ้าเห็นสีขาวๆนะฮะ ก็คือตัว อุปกรณ์ควบคุมการลอยนะฮะ พร้อมกับทุ่น ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะฮะ ก็คือเหมือนกับพูดง่ายๆว่าเราต้องคำนวณ คำนวณให้ดีๆว่า อ่าเรือเราเนี่ย ต้องใช้ อ่าตัวทุ่นเท่าไหร่อย่างไรตำแหน่งไหนนะฮะเพื่อให้เรือเนี่ยมันสามารถ ลอยตัวบนน้ำได้แบบสมดุลแล้วก็สามารถควบคุมใต้น้ำได้อย่างคล่องตัว อ๋อ ตรงนี้คู่หน้าก็จะมีปืนใหญ่นะเราใช้แทนตอร์ปิโดนะฮะ เออเพราะว่า เพราะว่า Trailmaker ยังไม่มีตอร์ปิโดให้ใช้นะฮะเราก็ใช้ป้อมปืนใหญ่นี่แหละ ป้อมปืนรถถังเลย โหดมาก ข้างในก็จะมี อ๋อ นี่ไงที่นั่งคนขับเห็นละ สองอันนะฮะอันนี้จะเป็นที่นั่งคนขับสำหรับ ใช้กับยานพาหนะที่ต้อง ดำน้ำหรืออยู่ในน้ำนะฮะ ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์เนี่ยฮะที่ชื่อว่า diving bell นะฮะ มันจะเป็นรูปทรงกลมๆแบบนี้แหละนะฮะทำให้ ยานพาหนะลำนี้สามารถ ดำน้ำได้ ข้างในมีตัว turbine นะฮะ ตัว turbine ที่เอาไว้สำหรับ วิ่งใต้น้ำนะฮะ อ่า underwater propeller นะฮะ ก็คือถ้าแปลตรงตัวมันจะแปลว่าพวกอ่าใบพัด ใบพัดที่ใช้ใต้น้ำนะฮะ เออ แต่เราก็จะเรียกเป็น turbine นะฮะ
โจดูแรงเครื่องเร่งดิเรือในชีวิตจริงทำอย่างนี้ยากอยู่นะยกเว้นว่าต้องเป็นแบบพวกสปีดโบ๊ทอะครับ
เออ เนี่ยดู
แล้วพอเบรก
เบรกนี่คือแบบเบรกทันทีทันใดนะฮะ ซึ่ง ถ้าน้องๆได้เล่น World of Warship นะฮะ ก็จะ รู้ได้ทันทีว่าเรือลำใหญ่ขนาด ไม่ว่าเรือจะเล็กจะใหญ่ก็ตามเนี่ย มันต้องมีแรงเฉื่อยในการ ในการเร่งเครื่องไปข้างหน้าหรือจะเบรกก็ตามนะฮะ เออ แต่ที่ Trailmaker เนี่ย เบรกได้อย่างกับอย่างกับเบรกรถอะ คือมันเบรกแบบเอียดเลยอะ
พี่โจถ้า
เออ
เบรกแบบแรงเฉื่อยก็เบรกได้นะอันนี้เบรกละเบรกแรงเฉื่อยก็ได้แต่ว่าถ้าถอยหลังมันก็
เออ โอ้โหบอกได้เลยว่าถ้าน้องๆเน้นเน้นแบบอยากสร้างเรืออะไรเงี้ย สร้างเรือสร้างเรือดำน้ำเนี่ย Trailmaker ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่พอสมควรนะ แต่ ขอบอกไว้ก่อนว่าสเกลในการสร้างเนี่ย มันก็จะค่อนข้างเล็ก นะฮะ เมื่อเทียบกับ Scrap Mechanic อ่า Scrap Mechanic เราสร้างสเกลเท่าไหร่ก็ได้ต่อให้เซิร์ฟขอให้เซิร์ฟไม่ lag ก็พอนะฮะ แต่ถ้า Trailmaker เนี่ย เราจะสร้างใหญ่แบบสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นสเกลที่ เมื่อเทียบกับตัวละครเราแล้วเนี่ย น่าจะประมาณ ครึ่งหนึ่งนะฮะประมาณครึ่งหนึ่งของขนาดจริงเออประมาณนี้นะฮะเพราะว่า พอดูจากที่นั่งเนี่ยจะค่อนข้างไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตอลังการมากมันจะเป็นที่นั่งขนาดเล็กค่อนข้างเล็กอยู่ก็คือเวลาเราสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะดูเล็กกระทัดรัดตามไปด้วยนะฮะเมื่อเทียบกับสเกลสภาพแวดล้อมหรือตัวละครของเราแล้วอันนี้คือความเร็วปกติใช่ไหมอ่าประมาณ
ความเร็วสูงสุดของมันเลย ตะกี้ไม่ได้ตั้งแบบเรือลำนั้นไง
สูงสุด อ๋ออันนี้ความเร็วสูงสุดเท่าห้าสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะโอเค ก็คือโดยหลักการ
แต่ตอนดำน้ำ
อ่าโดยหลักการแล้ว uboat เนี่ยถ้ายามปกติมันก็จะเหมือนเรือเร็วนะฮะแต่ถ้าเราดำน้ำเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็คือเรือดำน้ำดีๆนี่เอง นี่แล้ว
เนี่ยพี่โจดำน้ำ
เออ
ความเร็วลด
ความเร็วก็จะลดลงนะก็คืออันนี้ก็คือเหมือนกับ มาเกิดจากแรงต้านแรงต้านของของน้ำด้วยส่วนหนึ่งนะทำให้ความเร็วเนี่ยอาจจะ drop ลงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยอ่าเรือดำน้ำของเกมนี้สามารถดำลึกเท่าไหร่ก็ได้นะฮะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปนะ เออแต่การที่เราสามารถสร้างอ่ายานพายานพาหนะอะไรก็ตามที่สามารถดำน้ำได้เนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง มากยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นนี่ฮะซากเรือเป็นต้น ซึ่งเราเองก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเราเองก็ไปสำรวจค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะฮะสำหรับซากเรือลำนี้อ่าจริงแล้วมันน่าจะมีอะไรสำรวจมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยนะฮะซึ่งแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเล่นบริเวณอยู่แถวนี้แหละเออเป็นการแบบ
ตัว
เหมือนกับว่าเราสร้างสร้างสิ่งประดิษฐ์มาแล้วก็ทดสอบแถวๆนี้ใกล้ๆเนี่ยดูความเขาเรียกว่าอะไรนะดูความเสถียรแล้วก็ความคล่องตัวซะก่อนนะฮะของ u ห้าห้าเจ็ด นะฮะ เนี่ยคือ
ในชีวิตจริงช้ากว่านี้นะ
คือเหมือนกับ ใช่ไหมชีวิตจริงช้ากว่านี้นะฮะอย่างที่บอกอ่า
แล้วมันไม่คล่องขนาดนี้ด้วย
ใช่
มันไม่คล่องอย่างนี้ด้วย
นี่ <laughs> ตีลังกาได้ฮะโคตรเจ๋ง เนี่ยก็คือ
ทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวดูสิ นี่ ตีลังกาสามร้อยหกสิบองศานะฮะนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
จอดกับ <laughs> จอดจอดกับที่ก็ได้นะครับ
ในชีวิตจริงเคยเคยมีคนทำอย่างนั้นนะแล้วก็ <laughs> คว่ำอ่ะ
uboat ลำนี้นะฮะเรา นั่งได้สองคนนะฮะเพราะว่าเรามีไอตัวตัวที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยสองสองอันนะฮะเออ อ๋อใช่แต่บอกไว้ก่อนนะฮะว่า เวลาที่นั่งเนี่ยเวลาเราจะสร้างที่นั่งมากกว่ามากกว่าหนึ่งที่นั่งขึ้นไปเนี่ยเราต้อง assign ปุ่มต่างๆด้วยนะฮะนี่เขาสวย ใช้ได้อยู่แต่ของจริงแต่ของจริงเราเราจะไม่ขึ้นแบบพุ่งพุ่งทะยานขนาดนั้นนะฮะไม่งั้นคน
โอ้ย พี่โจ
คนอ้วกแตกไป
คนจากห้องกัปตันจะไปอยู่ตรงแถวห้องเครื่องอ่ะ
ฮะ
เอาไหมล่ะจากคนอยู่ห้องกัปตันเนี่ยทำแบบเมื่อกี้จากคนที่อยู่ในห้องกัปตันใช่ไหมไปอยู่แถวห้องเครื่อง
หล่นไปอยู่ เออหล่นเลยร่วงลงไปเลยทีเดียว นะเพราะว่าปกติแล้ว uboat เนี่ยมันจะเป็นเรือที่ อะไรอ่ะมันต้องวิ่งขนานกับขนานกับ ผืนน้ำตลอดเวลาอย่างเงี้ยเออเรามันจะไม่ได้โฉบโฉบแบบพุ่งทะยานบนฟ้าแบบเมื่อกี้นะฮะเออบอกไว้ก่อน คืออารมณ์ประมาณว่าเราอันนี้เราจำลองออกมานะฮะว่าหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะฮะสามารถยิงปืนได้
พี่โจนะถ้าจะถ้าจะขึ้นเขาจะขึ้นแบบนี้
นี่ อันนี้คือการการขึ้น การขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างถูกต้องนะฮะ เออ ก็คือแบบต้องค่อยๆพุ่งขึ้นมาปื๊ดอะไรเงี้ย แล้วก็วิ่งไปเหมือนเรือตามปกติเลย uboat เนี่ยเป็นอะไรที่ปฏิวัติสู้รบของในสงครามโลกมากนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันถือว่าเป็นการฉีกฉีกตำรายุทธยุทธวิธีสงครามแบบขาดกระจุยไปเลย เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเทคโนโลยีอ่ะในการสร้างอาวุธสงครามอ่ะยังไม่ก้าวหน้าใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเยอรมันสามารถสร้าง uboat ได้นะฮะซึ่งโผล่มายิงปุ๊บแล้วก็ดำน้ำหนีไปคือแบบ what the fuck อะไรประมาณนี้นะครับ
พี่โจในประวัติศาสตร์อะเรือ uboat จะมีมากกว่านี้นะถ้าท่านผู้นำเขาเห็นด้วยอะคือแบบยิ่งยิ่งกว่าไอเรือทุกเครื่องบินของอเมริกาอีก
ก็คือถ้าตามประวัติศาสตร์นะ uboat เนี่ยมันจะมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว
uboat ก็แพ้เครื่องบินทิ้งทุ่นอยู่ดีอะ
ใช่นะฮะอันนี้คือเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วปกตินะฮะก็คือถ้าใช้เครื่องบินทิ้งทุ่นระเบิดก็จบนะถ้าถ้าทิ้งถูกอ่ะถ้าทิ้งถูกคือเสร็จเลยนะฮะประมาณนั้น
เออพี่โจมี uboat ลำหนึ่งนะไอ้กี่จำไม่ได้มันสามารถพรางตัวจากเรดาร์ของสมัยนั้นได้ด้วยนะมันโดยใช้เขาใช้ฟองน้ำอ่ะเอามาครอบเรือ
ฮะฟองน้ำเหรอ
ฟองน้ำเออมันเป็นฟองน้ำอะไรสักอย่างอ่ะ
นี่ยังไม่ได้ศึกษาไง
เป็นฟองน้ำรูปพิเศษใช่แต่ว่าสุดท้ายมันก็โดนจมอยู่ดีเพราะว่าไปชนทุ่น
อ้าว <laughs> เวรกรรม
คือพี่โจมันน่ากลัวนะเว้ยการที่อยู่ในเรือดำน้ำอ่ะคือเราได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นอ่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าเพราะว่าเรือดำน้ำสมัยก่อน
ไม่มีหน้าต่าง
เออไม่มีหน้าต่างไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีอะไรก็ตามที่ทำให้เราสามารถมองเห็นข้างหน้าได้ในในน้ำนะฮะคือโดยหลักการแล้ว uboat เนี่ยมันต้องเวลาเราจะเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็ต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเป็นปกตินะฮะเพื่อจะได้มองเห็นสิ่งรอบข้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราต้องการหลบศัตรูเนี่ยเราต้องอาศัยการคาดคะเนการกะการคำนวณอย่างแม่นยำนะฮะแล้วเราค่อยดำน้ำลงไปแล้วก็ยิงฟิวแล้วก็ลองโผล่ขึ้นมาดูว่าสำเร็จไหมอะไรเงี้ยถ้าโดนเป้าหมายก็โอเคแต่ถ้าไม่โดนก็หันใหม่คือข้อดีของ uboat อ่ะจริงๆอ่ะมันสามารถปฏิบัติการในระยะที่ห่างจากเป้าหมายได้ค่อนข้างดีอยู่ค่อนข้างพอสมควรอยู่นะฮะเออก็คือก็คือพอยิงอย่างที่บอกแหละพอยิงปุ๊บอ่ะแล้วก็ดำหายไปแป๊บนึงอะไรเงี้ยเออแล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่มาดูแล้วก็ยิงใส่ปุ้งแล้วก็ดำลงไปใหม่คือมันเป็นเรือที่เหมาะกับการซุ่มลาดตระเวนแล้วก็ลอบโจมตีค่อนข้างดีเลยนะฮะคือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ
เนี่ยพี่โจเอากล้องขึ้นเอากล้องขึ้น
เอาข้างขึ้นนี่เห็นละเนี่ยเราสามารถยกยกกล้องส่องได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะให้แม่นยำเลยเนี่ยต้องยกเรือขึ้นไปดูเหนือน้ำนะฮะแล้วก็ให้คนส่องอะไรประมาณนี้ก็จะก็จะแม่นยำขึ้น
ที่ทำการจอดจอดช่วย
จอดละ โอเคเรียบร้อยนะฮะเนี่ยอย่างที่เห็นนะนี่คือประสิทธิภาพของ uboat ลำนี้ฮะ ยู ห้าห้าเจ็ด นะฮะอย่างที่เห็นนะฮะก็คือเราได้ยกตัวอย่างในส่วนของเรือสองลำไปแล้วนะฮะก็คือเรือลาดตระเวนของอังกฤษนะฮะ HMS Peacock กับเรือ uboat ของฝั่งเยอรมันนะฮะ uboat u ห้าห้าเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเราสามารถสร้างเรือเป็นแล้วหนึ่งลำนะฮะ และเรารู้วิธีการการสร้างสมดุลของเรือนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการวางน้ำหนัก การวางทุ่น ทุ่นลอย ทุ่นควบคุมการดำอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเรา ถ้าเราทำเป็นแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าเราสร้างเรือได้แทบแทบทุกลำนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวก่อน ก่อนเราจะปิดคลิปนะฮะ เดี๋ยวข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างอะไรนิดนึงก่อน พอดีก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าก็สร้างเรือไว้อยู่ลำหนึ่งเป็นเรือแบบ อ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงสิใจเย็น <laughs> หรือว่าหรือว่าอยากพังเรือพี่มาก สาธิตง่ายๆเลยนะฮะ นี่คือการสร้างเรือแบบที่ simple ที่สุดแล้วนะฮะ ก็คือหลักการหลักการแรกก็คือสร้างเขาเรียกอะไรนะ อ่า ตัวตัวเรือก่อนนะฮะ ตัวเรือจะเป็นดีไซน์ยังไงก็ได้ขอให้แบบดูแล้วเนี่ยสมส่วนแล้วก็สมดุลพอนะ เสร็จปุ๊บก็ติดทุ่นนะฮะ ติดทุ่นต่างๆ ก็คือเราติดตั้งในส่วนของ medium pontoon นะ เพื่อที่ว่าอะไร เพื่อที่ว่าทำให้ตัวเรือเนี่ยสามารถลอยได้นะฮะ อันนี้คืออีกปัจจัยหนึ่งเลย ก็คือถ้าลอยได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ต่อมาเราถึงจะสร้างระบบขับเคลื่อนนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้ฮะ underwater propeller นะ ก็คือเป็นอ่าตัว turbine นะฮะ ตัว turbine ใช้ใต้น้ำนะฮะ มีเป็นตัวสร้างแรงขับเคลื่อนนะฮะทำให้เรือเคลื่อนที่ได้นะฮะ อ่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำแกนเลี้ยวด้วยนะฮะ มีแกนเลี้ยว อันนี้แกนเลี้ยวเราใช้ในส่วนของ launch hinge นะฮะ launch hinge มันจะมีในส่วนของตัวแปะเนี่ยสองตัวนะฮะ เออแต่ถ้ากลัวว่าถ้าวางใกล้กันแล้วเนี่ย เวลาเลี้ยวเนี่ย ชิ้นส่วนจะชนกันเนี่ยเราก็วางเว้นระยะห่างได้ก็ได้เหมือนกันนะไม่เป็นไรโอเค ต่อมาก็จะเป็นพวงมาลัย กรณีที่เป็นแบบอ่าอยากให้แบบดูเหมือนเรือเลยเนี่ย ก็คือใช้พวงมาลัยแบบอย่างเงี้ยฮะที่เขาเรียกว่าพังงานะฮะพังงาเรือนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อาจจะตบท้ายด้วยการถ่วงน้ำหนักนิดหน่อยนะฮะ อันนี้อันนี้ก็คือต้องลอง test ดูก่อนว่าเรือเราอ่ะเรือลอยเนี่ยได้มากน้อยเพียงใดนะฮะ อันนี้เป็นเรือแบบ simple ที่สุดแล้วนะฮะ คือถ้าน้องเข้าใจหลักการการสร้างเรือแล้วเนี่ย น้องก็จะสร้างเรือแบบไหนก็ได้อย่างที่น้องต้องการเลย เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเราถ้าเรามีโอกาสนะฮะเราก็อาจจะ live live Trailmaker นะฮะ ก็คือเป็นการสอนสอนสร้างสร้างเรือนั่นเองนะฮะ แบบตั้งแต่ basic เลยนะฮะ เออประมาณนี้นะฮะ อันนี้ดูเอาไว้เป็นเขาเรียกอะไรนะเรียกน้ำย่อยก่อนเนาะประมาณนี้ แต่จริงๆเราเคยสอนสร้างแล้วล่ะ เมื่อนานมาแล้วถ้าถ้าน้องๆขยันหาคลิปให้เจอนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดู อ่า ดูภายในเรือลำนี้นิดนึงนะโอ้ไม่น้อยนะทุ่นเนี่ย <laughs> เยอะนะ เยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืมแต่สาเหตุที่มันลอยอ่ะถ้ามันลอยจริงๆอ่ะสองทุ่นใหญ่ก็พอแล้วแต่ว่าสาสาเหตุที่กีใส่ด้านข้างอ่ะไม่ให้เรือมันเอียงถ้าไม่ใส่นั้นเรือคว่ำเลยนะ
เออ อย่างที่ ใช่ ก็คือเหมือนกับว่า อย่างที่อากิบอกนะ ก็คือเราใส่ทุ่นด้านข้างเนี่ยกันเรือเอียงนะ เพราะว่าพอเราใส่ทุ่นตรงนี้ปุ๊บ เวลาเราเอียเรือเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็จะมีทุ่นเนี้ยคอยรองรับไว้อยู่นะ ไม่ให้มันจม ไม่ให้พลิกคว่ำนั่นเองนะฮะ ส่วนข้างในเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามันจะมีในส่วนของอ่าทุ่นขนาดใหญ่แบบใหญ่มโหฬารอะไรเนี่ย ก็คือทำให้ สามารถแบกรับน้ำหนักมหาศาลข้างบนได้นะฮะทำให้ลอยน้ำได้ ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของ เนี่ยตัว turbine ทั้งหมด เนี่ยเรียงกันเป็นแผงเลย ทำให้เรือลำนี้บอกได้เลยว่า ขับเคลื่อนค่อนข้างเร็วพอสมควร
และ
โอเค
น่าจะเร็วที่สุดในหมู่เรือที่อากิสร้างมา
โอเค โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวเรือของพวกเรานะ ก็คือเรือที่เรือที่ยืนตรงนี้ก็คืออ่า HMS Peacock นะฮะเรือลาดตระเวนอังกฤษพร้อมกับ พร้อมกับเรือ uboat U ห้าห้าเจ็ด ของเรานะฮะโอเคว่าหวังว่าน้องๆจะชื่นชอบกันนะ แต่ถ้าถ้าอยากถ้าอยากให้พวกเราไลฟ์เกม Trailmaker นะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สอนสร้างเรือให้น้องๆดูนะ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะ
ก็ดีเป็น
โอเคสำหรับวันนี้จอ padzang และอากิโอ เออาคณะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。